นี่กว่า ที่แกไม่ยอมให้ฉันลางานเนี่ยเพราะต้องมาเดินตามขบวนอะไรนี่
ปกติคุณครีมก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะพระไปทำอะไรคุณครีมไม่พอใจหรือเปล่า
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาหน้าอดทนไว้ผักดีกว่าตกงาน อดทนไว้
โซนเด็กตรงนี้เรากำลังจะจัด display งานขายสินค้าเด็กเพื่อให้เด็กๆและผู้ปกครองเข้ามาใช้เวลาในห้างให้นานที่สุด ขณะที่เด็กๆเล่นผู้ปกครองก็จะจับจ่ายใช้สอยซื้อของเพื่อกระตุ้นยอดของเราครับ
แต่ผมว่ากล่องเนี้ยวางตรงนี้มันอันตรายเกิดเด็กวิ่งเฉี่ยวชนขึ้นมาเนี่ยแล้วล้มทับจะทำยังไง
เดี๋ยวดิฉันจะให้ทางฝ่ายจัด display ย้ายออกเลยค่ะ
ไม่ต้อง งานง่ายๆแค่นี้ ให้คุณพระพลาจัดการก็ได้
คะ
เดี๋ยวคุณช่วยย้ายกล่องนี้ ไปไว้ตำแหน่งอื่นด้วย
ฉันไม่รู้ตำแหน่งที่เหมาะสมค่ะ
ก็ ใช้เซนส์สิคุณ
ค่ะ
ผมให้เวลาคุณ10 นาที
คนมีตั้งเยอะแยะไม่รู้จักใช้ ติดอะไร สายไฟอะไรเนี่ยอยู่ตรงนี้ได้ไง ดีนะไม่มีเด็กอยู่แถวนี้ ยาวใช่
เดี๋ยวจัดการตามที่ผมบอกด้วย
ฉันจะคิดเงินคุณเพิ่ม อยู่นี่นะ
คุณทำอะไร
เคยเกลียดเธอเท่าไร ก็รักได้มากกว่านั้น ขอโทษทุกความผิดพลาด เคยเกลียดเธอเท่าไร
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ